ค่ะ วันนี้จะมารีวิว Monster Go นะคะ 3 AI รูบิคอัจฉริยะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องโหลด นี่ก่อนนะ Q Station นะคะ
ถ่ายคลิปเลย
อันนี้เรามีโหลดทิ้งไว้แล้วเนาะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อได้ ตอนนี้เราจะมา Connect Rubik นะคะ แล้วกดไปที่รูป Rubik ค่ะ
เอาแบบไหนคะ
เห็นไหมเอ่ย เราเวลาเราจะเปิดสวิตช์นะคะ นี่ หมุนตัวนี้นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นมา ให้เรากด Connect
หนึ่งกล่องมีสองแบบ
หมดไปแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว
ใช่290
อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะ น่ะ เห็นไหม แบบเรียลไทม์ค่ะ
รุ่นนี้106ราคาเท่ากัน106รุ่นนี้104ที่ถูก
รูบิคอัจฉริยะจะมีแค่ไม่กี่รุ่นนะคะของแกน อย่าหมุนมาก เดี๋ยวเราหมุนกลับไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เห็นไหม แล้วมันก็จะมีเดี๋ยวนะ จะมีนี่เลยเป็นแมทช์เหมือนเราแข่งขันได้เนาะ แล้วก็มีสอน เนี่ยเราเลือกได้เลยค่ะ อันนี้เรายังไม่มีเพื่อนเนาะ เพราะเราเพิ่งมา แต่นี่เลยชอบตรงนี้แหละ แบบเรียลไทม์ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาไอ้นี่ให้นะคะ ว่าเวลาเล่นแล้วบันทึกแล้วเป็นยังไงเนาะ แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ราคา